ครับก็สวัสดีกันครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้เพื่อนดูกลอยกันนะครับเรามาขุดหัวกลอย เพื่อ พาไปทำอาหารเหมือนกันนะครับกลอย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับต้นของมันเดี๋ยวจะให้ดูเถาของมันเราตัดแล้วนะครับเถา
ดับเบิล
มันมีหนามเถาของมัน นี่ครับเถาที่เราตัดไว้แล้ว นี่เราลากออกมัน นี่ครับ เถาของมัน ตัวนี้เขาเรียกว่าเถากลอย เถามันจะอยู่คล้ายกันกับกำลังควายถึกนะครับ
มันปั่นต้นไม้ไม่ไปเที่ยวนั่นที่
ยอดมันพันต้นไม้อยู่หากยอดมันไม่พันต้นไม้มันก็เมากินไม่ได้ แบบนี้ นี่ครับเรามา ตัดกันวันนี้ มันยูทูบไปเพื่อนดูกันนะครับเราก็มาที่หุบเขาผีหลอกเหมือนเดิม นี่ครับเถาของมันอยู่ที่โคนหัวของมันเดี๋ยวเพื่อนดู หุบเขาผีหลอกเหมือนเดิมที่เราขึ้นมาหาว่านทุกชนิดนี่แหละครับ ชนิดนี้ก็เป็นกลอยข้าวเหนียว
ไม่โอ้ยมาใช่กัน
วันนี้ก็ นี่ครับให้เพื่อนดู นี่ต้นขันหมากเศรษฐีนี่ว่านขันหมากเศรษฐีป่าครับนี่ ส่วนด้านหน้านู้นครับว่านพระยา32เมียเยอะนะครับว่านพระยา32เมียช่วงนี้ก็ออกลูกพอดี อีกต้นหนึ่งก็เป็น ขมิ้นฤาษี โตไอ้เกาแลที่เขี้ยวขมิ้นฤาษี มินเครือ ใบมิ้นเครือ
นั่นไปกลมๆนั่นนะ
ใบกลมมัน นี่
อ๋อ
โตไอ้เล่ที่ นี่ครับใบขมิ้นฤาษีหรือขมิ้นเครือ มาพาเพื่อนให้ดูกันในป่าที่เรามาตัดกลอยกัน นี่ครับขมิ้นฤาษีหรือขมิ้นเครือมันอยู่ใกล้ตีนผมครับอยู่ใกล้มือผมพอดี
บ้านของเขา
ก็ถ่ายกลอยกัน กลอยนี้เราก็ต้องพาไปขวานบางๆนะครับลิดเปลือกก่อนขวางบางๆเหมือนกับเต้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับขวานบางๆตำบางๆแล้วก็แช่ไว้ในโอ่งกี่คืนเจ็บ
3 คืน
หนาว
3 คืนแล้วก็พาไปลอยน้ำอีก1 คืน แล้วก็พามานึ่ง ใส่น้ำตาลถึงจะกินได้นะครับต้นกลอย
เอาเบะ
อันนี้ก็ ต้องมีคนแบก ครับเราก็ติดกันแล้ว ต้องกลับกัน
อ๋อ
ประมาณกิโลเกี่ยว
ไม่เลยยกปียกเลยกิโล
ก็ จับดูว่าประมาณกิโล
เอาได้ปะ
โอ้20 โลได้เหรอ
20 โล
ลงเลยดิ แบะ
อืม
ไป
เดินครับ
ห้าเหมือนเว้ย
ครับ นี่เราก็เสร็จกันแล้วกำลังเกี่ยงกันอยู่ว่าใครจะแบกนะครับ นี่เกี่ยงกัน
เยี่ยมพลัด
10 โล
กิโลอะ
ไปหา10 โล
10 กิโล
เป็นเชื่อไหมแม่โอ้โหไป
ครับเราก็เดินกลับกันครับทางที่เรากลับ
นี่ก็ถึงเยอะ
เดี๋ยวให้เพื่อนดูอีกต้นทางที่เรากลับก็ยังมีอยู่2 ต้นนะครับ
ทำมากเลย
นี่ทางขึ้นหุบเขาผีหลอกนะครับเราเดินกลับแล้วตอนนี้ นี่ครับต้นกลอย นี่
ไป
เถาของมันนะครับเถา
เดียวนะไอ้เจ๊เบ๊เดียว
นี่ให้เขาแบกผ่านไปก่อน แบกลงไปก่อน
มาตามาตา
ครับ
โอ้ยดีวัวเยอะเลยนะนี่เลย
ก็มีหัวอยู่เหมือนกันนะครับหัวใหญ่เหมือนกันหัวนี้
เออนี่ใส่มาเอาเยอะ
กลอยข้าวเหนียวนะครับ ที่ให้เพื่อนดูกัน ทางขึ้นหุบเขาผีหลอก นี่ครับต้องให้ยอดมันพันกิ่งไม้แบบนี้ถึงจะเอาได้หากมันไม่พันกิ่งไม้ก็เมาครับกลอย ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็กดติดตามใต้คลิปตัวสีแดงกันด้วยนะครับเรามีคลิปอะไรก็จะได้รับชมกันทางช่องลุงสมชายสัมพันธ์เบอร์โทรก็086 278 5391เหมือนเดิมนะครับทุกคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ